We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot. But Paisley and
สวัสดีครับพบกับเฮียฮอตในวิเคราะห์ราคาฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยานะครับ เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืน อ่าบอเนียก็ให้ฟูลแลมไปนะครับ สรุปว่าจบเกมฟูลแลมก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ สูงแรกก็แตกไปนะครับ ส่วนสกอร์สูงเต็มเกมก็ไม่เข้านะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่มองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ พร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะเช้านี้นะครับเมียก็แจกไปสี่บินนะครับ แตกไปแล้วสามนะครับ ตายไปแล้วหนึ่งบินนะครับ แตกสามแล้วก็ตายไปหนึ่งนะครับ ใครสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเฮียนะ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับ คืนนี้นะครับ คืนนี้เราจะอยู่ที่บอลอ่าลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับ คู่ระหว่างมาร์กเซยกับแซงต์ เอเตียนนะ เวลาตีสองนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอลิมปิกมาร์กเซยนะครับ เกมล่าสุดก็ทำได้ดีเลยนะครับ ก็สามารถเอาชนะปารีสไปได้นะครับ โดยที่ปารีสนะครับโดนใบแดงไปถึงสามใบนะครับ แล้วก็ยังจะมีเปอร์เซ็นต์ว่าปารีสนะจะโดนใบแดงย้อนหลังจากคาวานี่ที่ในฉากที่ถ่มน้ำลายด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของคู่นี้ก่อนนะครับ เปิดมาที่แซงต์ เอเตียนนะครับ แซงต์ เอเตียนอยู่อันดับที่สี่ของลีกนะครับ แข่งไปสองเกมนะครับ ชนะสองนะครับ ไม่แพ้ใครเลยนะ แล้วก็ยิงไปสี่ประตูนะครับ อยู่มีอยู่หกแต้มนะครับ ก็ส่วนโอลิมปิกมาร์กเซยนะครับ แข่งไปสองเกมเหมือนกันนะครับ ไม่แพ้ใครเลยนะ ยิงได้สี่ประตูนะครับ เสียไปสองประตู มีอยู่หกแต้มเท่ากันนะครับ แต่ว่าประตูได้เสียอ่า แซงต์ เอเตียนดูดีกว่านะครับ ก็เลยอยู่อันดับที่สี่ คืนนี้ถ้ามาร์กเซยชนะนะครับ ก็ต้องบอกว่าขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งของลีกเลยนะครับ ขึ้นไปอยู่อันดับที่หนึ่งเลยนะ ส่วนแซงต์ เอเตียนนะครับ ก็อยู่ที่เดิมต่อไปนะครับ ถ้าไม่ชนะโอลิมปิกมาร์กเซยคืนนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่ที่เจอกันนะครับ ห้าเกมล่าสุดนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอลิมปิกมาร์กเซยนะครับ ดูดีกว่านะครับ ชนะไปได้ถึงสี่เกมนะครับ แล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวนะครับ แพ้ไปเมื่อเกมเมื่อปี สองพันสิบเก้า ต้นปีเลยนะครับ ย้อนไปหนึ่งปีเต็มนะครับ ก็ เกมล่าสุดที่โอลิมปิกมาร์กเซยแพ้แซงต์ เอเตียนนะ ส่วนเกมล่าสุดนะครับ ก็ มาร์กเซยก็ชนะแซงต์ เอเตียนไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมนัดนั้นถ้าใครได้ดูก็มันมากนะครับ ส่วนสกอร์สูงแรกของคู่นี้นะครับห้าเกมล่าสุดนะครับ บินสูงแรกแตกหมดเลยนะครับ ไม่ตายแม้แต่บินเดียวนะ ส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับ เข้าสองนะครับ แล้วก็ตายไปสามนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ หนึ่งนัดนะครับคู่นี้เวลาเจอกันจะยิงโดยเฉลี่ยประมาณสองประตูนะครับคืนนี้ซ่าสกอร์สูงเต็มเกมเปิดมาราคาสวยๆก็น่ากดนะครับต้องไปลุ้นกันนะ เดี๋ยวไปดูสถิติห้าเกมล่าสุดของมาร์กเซยนะครับห้าเกมล่าสุดของมาร์กเซยนะครับ ชนะสามนะครับแล้วก็แพ้ไปสองนะครับและที่สำคัญนะครับสามนัดที่ชนะก็เป็นสามนัดล่าสุดเลยนะครับเกมล่าสุดก็ชนะปารีสไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเกมนี้ก็มีใบแดงเกิดขึ้นถึงห้าใบนะครับฝั่งปารีสนะครับโดนไปสามฝั่งมาร์กเซยโดนไปสองนะครับก็ต้องบอกว่ามาร์กเซยคืนนี้นะก็ขาดผู้เล่นตัวหลักไปถึงสองคนนะครับ ส่วนสกอร์สูงแรกของมาร์กเซยนะครับห้าเกมล่าสุดนะบินสูงแรกแตกหมดนะครับเข้าหมดทุกทุกเกมเลยนะส่วนสกอร์สูงเต็มเกมก็เข้าไปสองนะครับแล้วก็ตายไปสามนะครับในส่วนของแซงต์ เอเตียนนะครับห้าเกมล่าสุดของแซงต์ เอเตียนต้องบอกว่าไม่ชนะใครเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลในลีกหรือว่าบอลกระชับมิตรนะไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ทุกเกมนะครับแล้วก็สกอร์ค่อนข้างจะห่างด้วยเหมือนกันนะครับ เกมล่าสุดนะครับก็แพ้องเชไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็เป็นการยิงในครึ่งแรกนะครับส่วนสกอร์สูงแรกขององเชนะครับอ่า ห้าเกมล่าสุดนะครับบวกกับแซงต์ เอเตียนนะก็นี่แหละครับ ชนะ ห้าเกมเลยนะครับแตกไปห้าแล้วก็ตายไม่มีตายนะครับส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับสกอร์สูงเต็มเกมก็เข้าสองนะครับตายสามนะเข้าสองตายสามก็ต้องบอกว่าแซงต์ เอเตียนนะครับค่อนข้างจะเสียประตูเยอะอยู่พอสมควรนะค่อนข้างจะเสียประตูเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้นะ ราคาที่เปิดมาคืนนี้นะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างมาร์กเซยนะก็ต่อไปที่ครึ่งลูกนะครับน้ำเก้าห้านะครับน้ำเท่ากันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า มาร์กเซยนะครับขาดผู้เล่นตัวหลักไปถึงสองคนนะครับ ก็ต้องบอกว่าคืนนี้ก็น่าน่าลุ้นอยู่พอสมควรนะครับแต่ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นที่เจอกับปารีสนะครับไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าเลยนะครับคืนนี้นะครับบอลเต็งเงียก็จะขออยู่ฝั่งมาร์กเซยที่ครึ่งลูกนะครับแล้วก็บอลปอปอนะครับก็กดมาร์กเซยได้เหมือนกันนะส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับสกอร์สูงเต็มเกมเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับน้ำเก้าสิบนะครับ ก็บอกว่าน้ำสูงอยู่นะครับไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่แต่ก็น่าจะลุ้นนะครับเพราะว่าแซงต์ เอเตียนนะครับเสียประตูเยอะนะครับช่วงหลังๆห้าเกมล่าสุดไม่ชนะใครเลยนะ เกมสกอร์สูงเต็มเกมนะครับเฮียก็ขอไปสกอร์สูงนะครับที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับแล้วก็สองลูกนะส่วนสกอร์สูงแรกนะครับเปิดมาที่หนึ่งลูกนะครับน้ำเก้าสิบนะครับน้ำแดงนะครับน้ำแดงเลยนะ น้ำนี้เสี่ยงนะครับน้ำนี้เสี่ยงแต่ก็มีราคาครึ่งควบลูกที่น้ำน้อยนะครับน้ำหกห้านะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า หากบอลใกล้เวลาที่จะแข่งนะครับน้ำนะครับมันจะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับราคานะ สูงแรกนะครับที่ครึ่งควบลูกนะครับกดได้นะสรุปนะครับสรุปว่า บอลเต็งนะครับเฮียขออยู่ฝั่งมาร์กเซยนะครับส่วนสกอร์สูงเต็มเกมสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับแล้วก็สองลูกนะส่วนสกอร์สูงแรกนะครับครึ่งควบลูกนะครับกดได้เลยนะครับกดได้เลยนะอย่าลืมนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลเก่งนะแล้วบอลทุกคู่ที่เราแจกนะครับเราคัดมาแล้วว่ามีโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียนะครับกดลิงก์ด้านล่างกันมาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับเช้านี้นะครับเฮียก็แจกไปสี่บินนะครับเข้าไปแล้วสามนะครับตายไปแค่บินเดียวนะก็บวกกันไปทั้งกลุ่มแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับขอให้พรุ่งนี้ทุกคนตื่นมานะครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะครับขอบคุณครับ